มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะเปิดเจออะไรสำรับนี้ไม่ค่อยได้ออกมาใช้นะคะอ่ะอันนี้เป็น ลองเอาออกมาใช้บ้างเนาะนะคะคือไพ่มันมีเยอะมากนะคะ10กว่าสำรับมาดูกันว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณมีดวงสัมพันธ์นะคะกับไพ่สำรับนี้ไพ่ชุดนี้นะเปิดใจฟังนะคะมาดูกันว่าคุณจะเจออะไรนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณในช่วง 3-5 วันนี้นะคะมาดูกันนะคะ ใครที่เจอกันแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้มี่ด้วยนะคะโอ้โหคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะพลังงานของคุณนะบอกเลยว่าเป็นคนที่รักอิสระใช่หรือไม่นะคะชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะจะเจอความโชคดีนะคะเนี่ยเป็นพลังงานของชีวิตอิสระนะคะ บางคนอาจจะยังว่างงานอยู่ตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะนะคะใช้ชีวิตในทุกวันนะคะให้มีความสุขนะคะให้มีคุณค่าในตัวเองนะบางทีคุณรู้ไหมว่าการที่คุณยังไม่ได้มีงานทำตอนนี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณที่จะ ไปเจอเส้นทางใหม่เนี่ยคุณเป็นคนที่พร้อมเจอเส้นทางใหม่นะจริงๆอะค่ะ มีการเริ่มต้นใหม่มีการออกเดินทางนะคะมีการผจญภัยนะคะไพ่ใบนี้นะคะไพ่ The Fool ไพ่ของนักผจญภัยไพ่ของความอิสระเสรีนะคะไพ่ของคนนะคะที่ชอบการเดินทางชอบการท่องเที่ยวชอบความอิสระเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากคุณยังหางานไม่ได้ตอนนี้หรือว่างงานตอนนี้นะคะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้ชีวิตของคุณนะคะกลับมาทำงานกับตัวเองนะคะกลับมาทำงานอิสระนะคะมาทำในสายอิสระนะคะสายที่ทำงานด้วยตัวคุณเองนะคะจะไปที่ไหนก็ได้นะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ชอบอิสระเสรีนะคะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมุ่งมั่นตั้งใจเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวค่ะไม่กลัวเลยว่าจะล้มเหลวหรือล้มเลิกนะคะไพ่ของการเดินทางคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะในช่วง 3-5 วันนี้นะคะมีเกณฑ์นะคะจะได้เจออะไรใหม่ๆนะคะได้ไปในสถานที่ใหม่ๆเอามาดูกันอีกนะคะว่าอู้ สองใบนี้ขึ้นมาพร้อมกันขอเลือกใบแรกก่อนนะคะ ว้าว The Magician อย่างที่บอกเห็นไหมนะคะไพ่ใบแรก The Fool ขึ้นมานะคะไพ่ใหญ่เหมือนกันอันนี้ก็ไพ่ใหญ่ค่ะ The Magician คุณเองนะคะมี่บอกเลยว่าเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์เป็นคนมีของมีครูเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณสำเร็จนะงานอะไรคุณก็ทำได้ไม่ได้ร่ำเรียนมาก็ทำได้อย่างที่บอกเนี่ยนะคะไพ่ของความอิสระนะคะขึ้นมาเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งคาดหวังว่าตัวเองนะคะไม่ได้งานทำหรือว่างานแล้วจะไม่ได้งานนะลองทำอะไรใหม่ๆลองเปิดใจฟังเปิดใจให้โอกาสตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆค่ะบางทีหลายคนอาจจะแบบ ออกจากงานประจำมาแล้วจะหางานใหม่ที่ยังเป็นงานประจำอยู่ แต่ยังไม่ได้เชื่อไหมว่ามันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณนะคะจุดเปลี่ยนในชีวิตให้คุณไปเจออีกเส้นทางหนึ่งคือผกผันชีวิตไปอีกแนวหนึ่งเลยก็ได้คุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วสำเร็จนะคะเพียงแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะคะให้โอกาสตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะไรที่ไม่เคยทำไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้แต่เรายังไม่ได้ตัดสินใจหรือลงมือทำเท่านั้นเองแต่ไพ่ใบนี้มา confirm คุณแล้วค่ะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณสำเร็จค่ะ1ด้วยความเก่งของคุณเองด้วยจุดเด่นด้วยพรสวรรค์ของคุณและ2สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์คอยส่งเสริมคอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลคอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คนรอบตัวคุณนะคะก็คอยให้กำลังใจคุณอยู่เพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะไม่ต้องกังวลไม่ต้องเสียใจไม่ต้องผิดหวังว่าวันนี้ไม่ได้งานทำไม่มีงานหรือว่างงานหรือทำอะไรแล้วไม่สำเร็จคุณอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อที่จะพาคุณไปสู่จุดที่มันดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะอะไรอีกนะคะ ไพ่ความขัดแย้งขึ้นมาคุณน่ะไม่ได้ขัดแย้งกับใครเลยค่ะขัดแย้งกับตัวคุณเองนั่นแหละอย่างที่บอกว่าไพ่2ใบแรกนะคะไพ่ของ1 The Fool นะคะไพ่ของการผจญภัยการเริ่มต้นใหม่นะคะการใช้ชีวิตอิสระ2ไพ่ใบที่2คือไพ่ The Magician ไพ่เวทมนต์ไม่ว่าทำอะไรคุณผ่านไปได้สถานการณ์อะไรคุณผ่านไปได้หมดแล้วคุณเองน่ะที่ยังขัดแย้งกับตัวเองอยู่ว่าเฮ้จะไปทางไหนดีนะคะจะไปยังไงดีนะคุยกับตัวเองให้จบก่อนนะคะถ้าคุณคุยกับตัวเองจบแล้วลงมือทำค่ะอยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะขอดูอีกสักใบหนึ่งนะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะอาจจะเป็น แนวทางอาจจะเป็น เส้นทางใหม่ที่คุณยังไม่ได้แบบลงมือทำมันอาจจะ พาคุณสำเร็จเลยก็ได้นะคะเห็นไหมให้วางใจนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้วางใจค่ะไม่ว่าคุณทำอะไรคุณผ่านไปได้แน่นอนนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยคอยสนับสนุนคอยดูแลนะคะเพราะฉะนั้นวางใจในความสามารถของตัวเองอยากทำอะไรลงมือทำค่ะทุกอย่างจะหนุนนำให้คุณนะคะไปพบเจอเส้นทางที่มันเป็นของคุณเองเพราะฉะนั้นใครที่เจอคลิปนี้นะคะอย่าลืมสวดมนต์ปฏิบัตินะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์นะคะคอยสนับสนุนคุณอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้คนที่มาเจอคลิปนี้นะความโชคดีรอคุณอยู่ชีวิตอิสระรอคุณอยู่ค่ะนะคะแล้วก็เส้นทางใหม่รอคุณอยู่ลงมือทำเลยอะไรที่ยังไม่เคยทำไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้แต่เรายังไม่ได้ ลงมือเพราะฉะนั้น เริ่มค่ะ